กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน FC เบิร์สุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทย หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะสารดาก็ขอกราบสบายดีกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดา Channel อีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง โดยกะมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับสารดาในมื้อนี้กับสารดาก็พามาหาน้องล่าน้องต้นกล้าที่ FC ขอมาเพื่อนพี่น้องเนาะ โดยก็ซึ่งก็มาขอมาทางสาวนางแล้วก็ขอมาทางสารดานำเพื่อนพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็สารดาได้มาฮอดถึงที่ถึงบ่อนเพิ่นอยู่เป็นที่เรียบร้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากะเพื่อสิมาฮอดกะบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยหลงถีบลงแดนแบบลงทางเข้ามาพี่น้องเนาะเพราะว่าเส้นทางเฮาก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเนาะก็จะเป็นครั้งแรกของสารดากับทีมงานบัดนี้พี่น้องเอ้ยเข้ามาก็สิมีทั้ง สาวนวลสวนซื่นแล้วก็ทั้งสาวไลพะเลาะแล้วก็ ทั้ง ซองเบาซุกเพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเพิ่นพี่น้องเนาะฮู้จักแต่ชื่อเบาซุกแต่ชื่อแต่บ่ฮู้ว่าชื่อซองเพิ่นชื่อจังใดพี่น้องเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็เฮาก็ได้มากับทีมงานเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กับบริเวณที่เพิ่นก็กว้างกว้างพี่น้องแปลกหูแปลกตาดีเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย สารดาเห็นแต่ในคลิปของเบาแสนพี่น้องของเบาแสนแล้วก็ของเบาจิตเนาะที่เพิ่นเข้ามาเป็นทีมงานของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาให้พี่น้องเบิ่งว่าพื้นที่บอนเพิ่นอยู่นี่กว้างส่ำใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาเลาะเบิ่งเป็นบริเวณรอบๆพี่น้องกันเนาะ โดยไปพี่น้องเลยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยสักหน่อยพี่น้องก็ปูนบริเวณผมพี่น้อง
สีลมใน
มันมีป่าไม้วิกเนาะก็สวยงามได้พี่น้องเนาะ กะสารดาก็เห็นแต่ในคลิปของบอแซนเพิ่นนะพี่น้องเลยเบิ่งสิเป็นวิวธรรมชาติแบบโล่งหูโล่งตาเลยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนแรกค่ะมันเป็นแบบสวนอ้อยพี่น้องเนาะอันนี้ค่ะเพิ่นก็เลยตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ปลูกอ้อยแล้วก็สิประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้อง ทางพี่ก็สิเป็น นานเฮือนของ น้องต้นกล้าแล้วว่าน้องด้าเนาะแล้วก็น้องแตพี่น้องเนาะ โดยไปะพี่น้องไปเบิ่งชมกันเลยตอนนี้เฮาก็มาฮอดพอดีพี่น้องเนาะเฮาก็สิขึ้นเทิงเฮือนเทิงซานเด้อพี่น้องเลย ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ โดยป้ามันนี่ก็ลมพี่น้องเนาะ ลมแท้ลมบาเลยพี่น้องเลย
เอาแบบสบายดีหัวดีแล้วเพิ่นยอด
สบายดี
เลยสบายดี
โดย
สบายดีเพิ่นได้ไหมลูก
ฮะ มาขนมพี่น้องเลยทั้งแม่เพิ่นก็เอาขนมมาต้อนรับเลยเนาะ
เนี่ยนี่เพิ่นสินั่งกินขนม แม่น
กำลังห่ออะไรจักชุบบ่ชุบได้
เป็นขนมยังห่อกันมา
ขนมมกเพิ่นอยากอะไรขาน้อยก็เลยห่อขาน้อยบ่ได้ไปตลาดมื้อนี้มื้อจะเก่าหันขาน้อยไปตลาดเขาน้องลีมาก็บ่ค่อยพบดอก
อ๋อ
โอ
โดย้
และอากาศหนาวแล้วมันลอยกระโตแล้วก็เลยบ่ไป
ปวดกระตงกระโตเนาะ
แม่เด้อ
น้องด่าในซื้อยังนี่
น้องแต่
น้องแต่
เลย
ผู้นี้เลยจ้ะ
น้องดา
ต้นกล้าผู้นี้เลย
ก็
วันนี้ต้นกะนะน้องด้า
น้องนี่น้องด้าวะเนี่ยอ๋อ
แม่น
<laughs> ชื่อเรียนกันเนาะ
เลย
สามคนเลยบ่แม่
สี่คนแต่ว่าผู้หนึ่งหันอยู่น้ำป้าเพิ่นบ่มาอยู่น้ำแม่
อืม
แล้วก็เลยอยู่น้ำแม่แต่สามคน
อืม
เพิ่นเลี้ยงแต่น้อยบ่
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงแต่น้อยใหญ่ซำนี่แหละแล้วเขาน้อยไปผ่าตัดต่อไส้ตอนน่ะ
อืม
เขาน้อยไปผ่าตัดต่อไส้ได้2 ปีแล้วเพิ่นอยู่น้ำลุงเพิ่นติดลุงเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่มาเลย
อืม
โดย
เลย เคยอยู่เคยหยังเลยเนาะ
เลย
เป็นผู้หญิงบ่คือผู้ชายอยู่พุ่นน่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เลย
ซ้ำนี่บ่
มันเป็นอ้ายเหรอแต่ว่ามันลูกมี
เอาเป็นอ้ายเนาะเป็นอ้ายอีกเนาะอืม
เลย
แสดงว่าใหญ่กว่าผู้นี้อีกนิดนึง
อืม
หัวปีไทยปีเย็นเนาะจังสิซ้ำนี่
เลย
เฮ็ดหยังซะอยู่ไร่อยู่นาเอ้ย
ก็ไม่ได้เห็นยังคันว่าสิเอาคือลงสองลงตอก็ถ้าบ่มีไม้บ่มีตอกก็อยู่
อืมหากจักสิโตสิติงมีอยู่เนาะ
อืม
เลย จักสิติงน้องซ้ายมันตายแล้วเพิ่นให้มาแปลงเอาแล้วหอยังบ่ได้แปลงจำดัก
โอ้จักสิติงน้องชาย
เลย
เอามาให้เด้มันตายเดี๋ยวบ่ได้แปลงเลย
เลย
แปลงยากได้จักสติงให้ว่าได้ตายเด้
อืม แมน
เลย
เออยากคือยังบ่คือรถเจ้ารถจักร
เลย
เดี๋ยวเจ้าได้ล่ะเฮ็ดหยังซอยพ่อแม่ ฮะ
<laughs>
เฮ็ดหยังซอยพ่อแม่นะ บ่ เอ้าหัวอย่างเดียวนี่ ฮะ
บ่ได้เห็นยังมีแต่นึ่งข้าวตักน้ำเวลาแม่มาแต่ตลาดค่ำเด้แบบขน้อยไปแหละขน้อยไป6
เออ
โมงเช้านี่ก็พุ่นละ5 โมงแลงพุ่นละขน้อยมา
ไปแบบขายของอยู่ของกินบ่
ไปแล่นขายในรถนี่นะอยู่ในหลัก35นี่
อ๋อ
โอ
แล่นขายมะม่วงปิ้งไก่ไปสิแหละ
้ โดยโดย
ไป
อ๋อ
โดย
รับจ้างเขา
ฉันว่า
โดยโดย
เลย
ขี่รถยังไปขี่รถจักรไป
พ่อเพิ่นไปส่งรถจักรอันนั้นหั่นแหละรถจักรใน
อืม
อืม
ตลาดนั่นแหละเพิ่นไปส่ง
จะได้อยู่บ่เอ้ย
ก็ได้มือหนึ่งเช้า30นี่แหละพอได้มาใส่ข้าวพุย
โอ้ เขาปุยยังนะ
อืม
ข้าวพุยเขาหน่อยดาวมาใส่ข้าวนะปีนะปีนี่แล้ว
โอ้
ยังบ่ทันจุบบ่ยังหลายอยู่บ่
เงิน600,000เขาน้อยหาก็ได้มา3-4 แสนนี่แหละยังบ่พันพอเพิ่น
โดย
เออ เขาได้จักสอบสปีนี้
ปีนี้ได้ข้าว30
อื
30
ม
เลย แต่
ก็คือว่าอยู่ในนี่เด้อว่าอยู่มีเฮือนอยู่บ่มีเฮือนอยู่
ขน้อยไปไหว้อยู่เฮือนลุงอยู่หลักสามนำบ่อนลูกขน้อยอยู่เด้พอเอาไว้อยู่พี่ปัดคนบ่ค่อยอยู่
อ๋อ โดย แม่นแม่นเนาะ
อืม
ปัดอีกอย่างนะมันก็อยู่ไกลหมู่
ก็ผสม ไก่หมูในเปรี้ยวเนาะ
เลย
แม่น
คือว่าผัวจะไปเหตุการณ์เหตุงานกะด้านกลับเลิกมาดื่นแหละบ่อยากให้ไป
อืม
อืม
ขน้อยปัดอยู่ดงอยู่ป่า
โดย
โดย
คิดย่านแบบหมู่เพิ่นไปเข้าบ้านมันอะไรยังแต่เถียงโต
อืม
<laughs> อยู่เถียงกันอยู่เปรี้ยวใช่ไหมเนาะเป็นตาย่านเลยข้างๆมึงคืนกะ
เด้อ เด้อ
ใช่ยังสะใช่แสงอาทิตย์บ่
โดยแทงเงินไผอีนี่แหละทางเงินน้องเจียงเพิ่นซื้อมาให้
เอา เก็บเสียง
เด้อ
ธรรมชาติทำมากับเปิดพงสรึแล้วเนาะล่ะ
เด้อ เด้อ
อืม
<laughs>
<laughs>
เอ้อ พุ่นบ่ไปเฮียนทางไหนไก่บ่
ไปเฮียนทางศิวิไล
มีหลาย
โอ้ชีวิตได้
โดย
โดย
เฮียนนอนห้องปะไรแล้วน้องล่ะ
เออ
บ่สิ
ปสี่
โดย
อืม
ทางชีวิตได้ไกลเติบเลยเนาะ
เรียนเก่งอยู่เนาะขึ้นห้องปสี่เลย
โดย
เพื่อสิไปฮอดเนาะเด้อ
ศิวิไล
ขี่รถถีบไป
โดย โดย
แถวบ้านเจ้านี่เด้อค่ะ
อยู่ในบ้านบ่มีบ่โรงเรียนแถวบ้าน
บ้านห้วยยางนี่บ่ได้เฮียนบ่มีบ่
บ้านห้วยยางก็มีหอเขาหน่อยอยู่ศรีวิไลบ่ได้อยู่ห้วยยาง
โอ้เจ้าน่ะอยู่ศรีวิไลจังพ่อบ่มีไผฮู้ซะเนาะ
อ๋
โดย
โอ
อ้
จังพ่อเนี่ย
จังพ่อว่าถามทั้งเข้าไปบ้านห้วยย่างบ่าฮู้จักบ้านแม่น้อง
จังพ่อบ่มีไผฮู้ แม่น
โดย
ต้นกล้าน้องด้าบ่เขาว่าบ่ฮู้เขาว่าจังซี่นะ
บ่ฮู้เลย
โดย
อ๋อบ่น่าเนาะสำนวนเนาะ
เจ้าเป็นคนแม่นแม่นเจ้าเป็นคนบ้านศรีวิไลพุ่นเนาะมา
อื
โดยโดย
อยู่นี่
ม
จังพ่อหั่นแหละ
พอจังพ่อเพิ่นจังว่าบ่คุ้นหน้าหั้นแหล้ว <laughs> ก
โดย
แต่ดินดอนต้นหญ้าในดินของเจ้าบ่
ะ
ดินมูลแต่ว่าปันไปเป็นพูดไปพูดมันดินผัว
อื ม
อืม
กินน้ำพัวอยู่น้ำพัวบ่เดี๋ยวนี้โอ
โดย้
ก็ดีอยู่เนาะยังใครว่ามีมูลผัว
โดย โดย
เนาะล่ะ บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าต่อไปอีก
โดย
มีให้นี่นาเดี๋ยวก็มีรถมีราง อยู่ให้กินชมบูรณ์แบบก็ดีแล้ว
อืม
เออ
กินข้าวกับหยังสลับมานี่
กินข้าวกับอันพ่อมันพ่อเพิ่นนั้น ขาเป็ดน้อยตัวหนึ่งเมื่อ
นั่น
อ่
วาน
เห็นบ่
า
กันว่าแล้วเป็ดเจ้าได้เนาะ
เป็ดบ่ลายดอกไก่กับบ่ได้ลายดอกเป็ดไก่ลุงเพิ่นเอามาปล่อยให้เลี้ยง
มีจักมือต้องเฮ็ดแล้ว เออ
อืม
เขาน้อยอยู่นาแล้วเพิ่นเอามาปล่อยให้เลี้ยงเพิ่นว่าอยู่บ้านกับมันยามันติดผ้า
อืม
อืม
ก็เลยเอามาปล่อยอยู่นาให้น้องชายเลี้ยง
โดย
ตะกี้หันเขาน้อยอยู่เที่ยงเอาพุ่นและสิมีเพียงตะกี้ก็มีเพียงใหญ่ในหันไปถือไฟไหม้
อืม
ตะกี้เขาน้อยก็ไม่ได้มีหยังแต่ค่ะเบาเตียงมาสวยนี่แหละจังหวะ
อันนี้ทางเบาเตียงเพิ่นบ่มาซอย
เด้อ เด้อ
แม่นบ่เลยบ่เฮือนหลังเนี่ย
เด้อเด้อ
อืม อ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาเห็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
เด้อ
<laughs> ก็เห็นแต่ทางหลายช่องเขามานะแต่ว่าเฮาก็อยากเข้ามาอยู่แต่ว่าบ่เคยเข้ามาแบบหาขนาดเข้ามานี่ยังหลงทางตะพึดตะพือเลย
เด้อ เด้อ แม่ แต่อันเขาอันจักแม่นไผมาเขาน้อยไปอยู่กะเพิ่นก็ยังถามผามาจะผุดจะพือเพิ่นสิฮอด
อื มโดย
เพราะว่ายังบ่ได้อยู่บ้านเด้ซะอยู่นา
โดย
คนกะบ่ค่อยฮู้เนาะถามไปเขากับผู้บ่จักกับบ่จักบ้านตัวเองกะ
แม่นแม่น แม่น แม่น เขาเคยอยู่ไฮ่อยู่นาแต่เขา เมื่อบ้านเมื่อหยังก็ ใครอยู่เนาะ
โดย
จังพ่อเลยปกติเห็นแต่น้องสามคนนี่เนาะ
โดย
แม่บ่เห็น
โดย
มื้อนี้ก็ถือว่าได้พ่อมื้อนี้เนาะ
แม่เพิ่น
โดย
แต่ก่อนน่ะเห็นแต่ในคลิปก็เห็นแต่น้องสามคนนี่แหละเนาะเพราะว่า
แม่นแม่
โดย
บ่เห็นแม่เพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นก็เลยอันว่ามีคนถามว่าแม่เพิ่นชื่อหยังก็คือบ่มีชื่อเพิ่นว่าแต่แล้วว่าคือเพิ่นเห็นแต่น้องในหน้าคลิปก็มีแต่น้องๆว่ะ
โดย
โดย
ขนาดมันอยู่
เป็นน่าละหนาวบ่นี่ก็จอดอยู่ฮะ
<laughs>
ฮะ หนาวบ่เจ้านะ
เป็นตะนาวอยู่เด้เนาะเพราะว่าลมก็เข้าหลายทางอยู่น่ะ
เข้าในทางอันนี้มันผิว
โดย
แม่น
เนาะทวนเทียน
มัน ทวนมันเพิ่นปิดยังบ่ทันแน่นเนาะโอ้ รอบๆเลยพี่น้องเอ้ย ลมก็ดีดีบัดนี้
โดย
<laughs> ป้าสนวนขนมเราเป็นตาแซ่บแท้นี่
นี่ยังมาเนี่ย
ซีเบิ่งดู
ป้าใหญ่ดีเลย
เนี่ยบ่ได้ทาน้ำมันได้ติดตองและขนมหมกก็ได้
เป็นขนมข้าวกำไอ้ซ้ำสนวนเลยพุ่นน่ะ
เบียบไทยว่าสลัด อุ่มลุ่มคักแท้นี่ <laughs> บริทาน้ำมันบ่แบบธรรมชาติ
ขน้อย บ่ โดยอยู่นา
โอ้สลองสนวนลองซีมึงได้พี่น้องไอ้บัดนี้
บ่มีก็เลยบ่ได้ไปซื้อ
จะลองซีมึงเด้อบัดนี้เด้อ
โดย แต่มะพร้าวก็หอมบ่เหลือง
อ๋อพี่น้องใจแน่นคักอีดีพี่น้องพุ่นน่ะ
แซ่บเด้อ นี่
โอ้ แม่คือบ่เฮ็ดไปขายอยู่ในตลาดนักสามลองเบิ่งซะ
ขน้อยเฮ็ดบ่เป็นอันนี้หันลูกอยาก
แต่เอื้อยเห็นหนาโพดเนาะ
โดย
แต่ใหญ่เห็นหนา
โดยขน้อยเฮ็ดบ่เป็นแล้วลูกอยากแล้วเฮ็ดพาลูกกิน
ก็เฮ็ดสิประมาณนี้แหละแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก้อนใหญ่อะไรแต่เฮาก็ใส่ในถุงไปขาย
เห็นน้อยกว่านี้ กระทาน้ำมัน
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดน่ะเขาว่าได้ขายดีอยู่เด้
โดย อันนี้ขน้อยบ่ได้ทาน้ำมันนี่แต่
บ่ลองบ่สารตา
อันนั้นค่ะก็
<laughs> ข่อยบ่ลองดอกข่อย
บ่
บานบ่
บานอยู่เลย
ฮะบานให้กระเต็กแล้วข่อยกิน
แซ่บเลยแม่เจ้าเห็นเนาะ
<laughs>
กินเมื่อช่องมกแหละนี่นะ ชุบทอดชุบทอดเพิ่นล่ะ
เพิ่นอยากเนาะ
เลย เมื่อมืออยู่แล้วเผาแม่
จะปนแป้งน้ำบ่
บ่
มีแต่ข้าวมีแต่ข้าวกำเนาะ
ข้าวอย่างเดียว กับข้าวอันเหนียวใส่บ่
บ่มีแต่ข้าวกำอย่างเดียวเลย
มีแต่ข้าวกำนั่น
ก็คือเหนียวอยู่เนาะ
เอ้ามันเป็นข้าวเหนียวอยู่แล้วสำนวน โอ้พี่น้องเอ้ยสำนวนบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
แม่นสาวนมบ่เคยกินเด้อดำๆแบบนี้ ไปกินแต่ข้าวขาว
<laughs> เบื่อเลยสำนวนเลยสนะ
เนาะว่าแล้วเว้ย
<laughs>
เบื่อสาวนวลคนเดียว นั่นล่ะ
น้องชายหล่าได้กินแล้วติ
กินแล้ว
สีสันกันเป็นแต่แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเลย
อืม มีเราปั่นอารมณ์อยู่
<laughs> แบบกินห่อเดียวกับชุดอันอิ่มด้วยนะสำนวนเลย
แม่น คล้ายๆแบบแป้งบ่สุกเลยเลย
บ่
อืม
จาก
เนาะ
ถ้าว่าอันนี้ก็คือว่าสุกแหละ
<laughs> บ่
มะพร้าวบ่
หรือว่ามันปนกับมะพร้าวด้วยเนี่ย
แม่
บอกเขามันเป็นแบบซี่อยู่แล้วจ้ะ
บ่ข้างในมันจะอาจบ่สุกปานใด
บ่
อืม
หรือว่ามันยังฮ้อนความฮ้อนยังบ่ทั่วถึง
มันคือจะนิ่มอยู่เลยข้างนอกอะ
เลย
ฮะ
ข้างนอกมะพร้าวนี่แหละยานมะพร้าวบ่สุก ของข้าน้อยขั่วอันนั้นบ่อันนั้น
ก็เลยหย่ำแป้งอยู่ไหน
แป้งมันบ่ค่อยสุกบ่
บ่สุกข้างใน
อืม
แป้งบ่สุกข้างใน
อืม
ลูกอยากเนาะเอาออกก่อน นี่บ่ล่ะ เจ้าอยากแม่เอาออกมาก่อน
ยังบ่สุกคักแต่ว่าลูกอยากก็ได้เอาออกก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มันอาจสิบ่สุกแหน่สักหน่อยก็พอดีมันสนวนเลย
อืม อืม
มันดีตึบตับตึบตับมันน่ะ
ไปกินเนี่ยต้นเสกันเนี่ยเฮ้ยเด้อ
<laughs> โย่เนี่ยมันสิเป็นไปแล้วเนาะเพราะว่าในนั้นมันห้ามบ่ได้อยู่แล้วเด้อ
หัวหน่อยดีนะหัว
น้องต้นกล้าหัวบ่
หัวยังล่ะ หัวมันก้มอย่างนั้น
เป็นบัดเนาะมีแต่ผู้เป็นบัดเนาะ
โดยให้แม่เห็นอันนี้ให้กิน
โอ้ยเนาะเห็นเพิ่มไปอีก
แม่น เออ <laughs> แม่ก็เพิ่มยาอันว่าดิวัดให้กินอีก
อย่าดีแล้วนี่นะ
ว่าแล้วเนาะเด็กน้อยอยาก
เดี๋ยวพ่อเพิ่นเอามาแต่เฮิงแล้วของขนอนบ่ได้เฮ็ดข
เฮ็ดได้
อืม
นอนบ่ได้อยู่
หมักข้าวเหรอ
เลย
อืม
ขนอนมีแต่ไปแล้วบ่ได้เฮ็ดอยู่มื้อนี้แล้วก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกิน อยู่หันอยู่ตั้งแต่มื้อวันเสาร์
คือยังบ่ได้ขึ้นไปเฮ็ดเวียกเลยบ่ตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันจันทร์
ขนอนบ่ได้ไป เลยมันยังบ่ได้ไปขายหยังเลย
3 มื้อเนาะ น้องดาได้มื้อนี้เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้
ไปแหละ
เอาไปแล้วเจ้าคือกลับขึ้นมาซะ
โชขาดโชขีดขาด
โซ่รถขาด
โดย
โซ่รถจักรยานนี่บ่
โดย
โดยเจ้าไปกับไผไปกับน้องนี่บ่
โดย
ไปฮอดไสน่ะ
ไปห้องโรงเรียนแล้วแหละโชขาด
เอาเจ้าคือบ่เข้าโรงเรียนซะก่อนถ้าเจ้าจังอัน
ข่าวแล้วแหละ ตอนเพลมา
อ๋อตอนเรียนมาแต่ตอนแรกนี่สิได้ไปอยู่บ่
บ่ได้ไป
ให้พ่อต่อโซ่รถให้
ให้พอต่อโซ่รถให้อยู่เนาะ
เลย
มันขาดแบบ
รอบแรงสิจะไปอยู่บ่ล่ะ
ได้ไป
บ่ไป
โดย
อืม
น่าสิเป็นมื้ออื่นเช้าพอได้เนาะ
เลย
โดย
ว่าไปตอนนี้มันก็กระเทินได้เนาะว่า <laughs> เพื่อปั่นไปฮอด
บ่าย 2โมงแล้ว
ตอนนี้ก็สิบ่าย 2เลย
เลย
บ่ทันแล้ว น้องดากินสมมะขามบ่นะ <laughs> เออ เป็นอะไรฮัมสมบ่ มะขามบานบ่ <laughs> กำลังเฮิมเนาะ พอดีกินแล้วว่าคุยไปได้คักๆแล้วนะ
อืม
<laughs> บิดหูบออกเลยสนวนเลย
ผักอ่ะ
<laughs> กินมะขามเพิ่มก็มันมาแจวเนาะ
ทำบานบ่ล่ะ
คามกลาง
หืม
หวานคือบ่หวาน เป็นมะขามกลาง
กะโอเคเนาะแม่เนาะลูกก็จะขอตัวกลับก่อนเนาะว่าเฮากับมีน้ำจิตน้ำใจมีเงินมาให้เพิ่นพี่น้อง50,000
เลย เลย
บาทเฮ้ยหามันจีบพี่น้องเอ้ยบ่ผิด เลยเอาแม่หับเอาเลย
เลยขอขอบใจหลายๆเลย
โดย กะน้อง กะเอื้อยสิขอกลับไปเด้อโดยก็สบายดี
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาได้เบ้าหยอกเบ้าหัวหรือว่าเบ้าได้โอลมกับแม่เพิ่นและก็น้องๆเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็ลมแท้ลมบ้าพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงของสารดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องได้เนาะ โดยก็เฮาก็จะขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วเนาะระหว่างคลิปนี้ก็ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเนาะ โดย กะคลิปนี้กับสารดาก็มาตามคำขอของ FC เพิ่นขอมาพี่น้องเนาะว่าให้สารดา ไปหาน้องล่าน้องต้นกล้าแน่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะโดยกระทั่งสารดาก็มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็มาพบมาพ่อน้องเพิ่นพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยบังเอิญกับเพิ่นก็อยู่เบิด พ่อแม่เพิ่นก็อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นก็ เฮาก็บ่ได้นั่นให้เบิ่งเนาะโดย เดี๋ยวเฮาสิขอตัวลาพี่และน้องกันแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่ว่างหั้นนะเนาะโดยกับมีแม่เพิ่นแล้วก็มีน้องล่าน้องต้นกล้าแล้วก็น้องแตเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกระทั่งสารดาก็มาพบมาพ่อเพิ่นพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สารดานำพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดติดตามให้สารดานำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สารดาให้คลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ตอนแรกกับสารดาก็ว่าสิบ่ได้มาแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีงบเดินทางเนาะ โดยก็แม่ก็เพิ่นว่าอยากให้สารดาถอยพ่อแม่พี่น้องเนาะ สารดาก็อยากถอยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ซึ่งก็งบก็บ่พออีกพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสารดาสิก็สิถอยก็สิไปไทยพ่อแม่พี่น้องในบัดนี้ก็โดยก็สารดาบ่มีเงินเดินทางพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ถือเงินมาอยู่100,000พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเมื่อฮอดบ้านหรือบ่ฮอดบ้านพี่น้องเนาะ โดย ก็โอเคพี่น้องเอ้ยบ่หลายไอ้ห้างเนาะสารดาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อน FC เบิร์สุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะสารดาก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีคือกันพี่น้องเอ้ยโดย